นะ
ได้ไหม
ตัดเล็บหน่อยนะ
โอเคไหม
ได้เปล่า
ตัดเล็บครับ
วันนี้เขาจะทำตามให้เป็นจริงได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับบทเพลงใจสารภาพครับ
อืม
เก่งเก่ง
นี้ไม่ยาว นี้ไม่ยาว ขอดูเล็บนี้สิ เล็บนี้มองไม่เห็น
เก่ง
อืม มา
ไม่ร้องเลย
ข้างนี้ข้างนี้
ไหวเปล่าหลับ
อุ้ยอันนี้เล็บยาว เล็บยาว
อุ้ย
นี่นี่
เก่งมาก
สองอีกสองเล็บ อืม
ไม่ร้องเลย
โอเค เดี๋ยวดูตรวจเล็บเท้าหน่อยครับ ยาวนิดหน่อย อืม
อืม
หางก็ดีหางชอบไหมชอบไหม
เอ้ย เอ้ย
สบายไหม เดี๋ยวสปาก่อน อ่า สปา
อืม
ตัดเล็บเสร็จก็สปาแล้วครับ สปาหมอง
อืม